สวัสดีครับผมวันนี้คุณก็มาพบกับผม No Reviewtoys วันนี้ผมจะมารีวิว การ์ด ในตู้เกมนะผมของ Mask Rider Decade อันนี้ก็จะเป็นมือสองนะเป็นการ์ดแท้นะ การ์ดกระดาษเลยแต่ว่าสภาพก็มือสองนะผมได้มาชุดนี้นะ5ใบ ก็80 บาทนะ ก็คิดก็ใบละ16 บาทนะครับ ก็คุ้มนะ ได้5ใบนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะผม ไป ครับผมมาเริ่มที่ใบแรกกันเลย คูกะนะผมเป็นร่างฟิกาทัสฟอร์มนะครับเป็นร่างสีเขียวนะการใช้พลัง ลืมไม่ดูด้านหลังนะนี่ก็จะเป็นรูป คูกะนะ มันก็จะทริงเสร็จไปเลยมันจะไม่มีเสียงใช้ท่านะ ไม่เป็นไร มาดูที่ใบตัดไปต่อเลยนะเป็น Mask Rider Blade นะ ด้านหลังนะ มีกล่องโฟกัสหน่อย นี่ เดี๋ยว คาบูโตะเนี่ยผมมี2ใบนะเสียงมันก็เหมือนกันนะงั้นผมก็เล่นแค่ใบเดียวพอนะเล่นใบไหนดี ใบนี้ก็แล้วกันอ่ะ เพราะเสียงเหมือนกันนะ เล่นใบนี้พอนะ ใบนี้มันก็เสียงเหมือนกันเลยนะคาบุโตะ เสียงเหมือนกันเลยนะ แต่เล่นแค่ใบเดียวพอนะ ต่อไปใบสุดท้ายนะผมเป็นเดนโอวิงฟอร์มนะครับ สวยไหมผมว่า ในบรรดา5ใบนี้ผมชอบอันนี้สุดแล้วนะ สวยดี โอเคด้านหลัง อาจจะมีเสียงมาเห่าหน่อยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะก็มาลงคลิปให้ดูในรอบหลายเดือนเลยนะผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ